โจรแสบแอบย่องขโมยข้าวเปลือกหลังจากที่เจ้าของบ้านออกไปหว่านข้าวที่นาค่ะ นางลำไยลุนมาศอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บ้านนาดีหมู่ที่ หก ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งบ้านของนางลำไยนั้นก็ตั้งอยู่ที่สี่แยกในหมู่บ้าน ได้พาผู้สื่อข่าวดูจุดที่ตั้งข้าวเปลือกเอาไว้บริเวณด้านหน้าบ้าน แล้วก็ดูภาพหัวขโมยจากกล้องวงจรปิดว่ามีโจรเข้ามาขโมยข้าวเปลือกไปหนึ่งกระสอบค่ะ เหลือไว้แต่ปุ๋ยหกกระสอบนะคะ ซึ่งตนซื้อมาเพื่อเป็นพันธุ์ปลูกสิบถุงเหลือหนึ่งกระสอบนะคะ ก็จะนำไปหว่าน แต่เมื่อกลับมาจากนาข้าวเข้ามาบ้านก็พบว่าข้าวเปลือกได้หายไป โดยนางลำไยลุนมาเจ้าของบ้านบอกว่า ในวันนั้นตนเองได้ออกไปหว่านข้าวที่นา แต่ลืมปิดประตูหน้าบ้าน พอกลับเข้ามาก็พบว่าข้าวเปลือกข้าวเหนียวที่เตรียมหว่านไว้หายไปหนึ่งกระสอบมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม ราคาประมาณ พัน บาทนะคะ เหลือไว้เพียงถุงปุ๋ยค่ะ จึงได้ให้หลานมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็พบว่ามีชายสวมหมวกกันน็อก ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนเข้ามาที่บ้าน เดินวนไปวนมาหน้าบ้าน เห็นข้าวเปลือกวางอยู่ก็ยกไปไว้ที่รถจักรยานยนต์ จากนั้นก็กลับมาแล้วก็เดินวนไปวนมาอีกครั้งเพื่อหาทางเข้าบ้าน โดยไปหามีดพระมาเพื่องัดหน้าต่าง แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ ประกอบกับเห็นกล้องวงจรปิดนะคะ จึงรีบหนีออกจากบ้านไปเท่าที่ดูจากกล้องไม่น่าจะใช่คนแถวนี้ค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้ขโมยเยอะมาก อยากจะฝากเตือนให้ล็อกบ้านให้ดีนะคะ ครั้งนี้ตนก็ลืมล็อกประตูเหล็กหน้าบ้าน เพราะว่าตนเองโดนมารอบนี้รอบที่สองแล้ว รอบแรกนะคะ โดนงัดเข้าไปขโมยเงินไป เก้าพัน บาท จนหลานต้องสั่งกล้องวงจรปิดมาติดไว้ให้ถึงสี่ตัวแต่รอบนี้ก็ไม่รอดค่ะ โดนขโมยข้าวเปลือกไปอีกจนได้ ตนก็ได้แจ้งให้ร้อยเวรสอบสวนสภ.บรบือนะคะ มาตรวจสอบหลักฐาน เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้วเพื่อตามจับคนร้ายต่อไปค่ะ